คำเตือน ระวังสินค้าปลอมของเลียนแบบสินค้าเก่าหมดอายุ ค้างสต็อก เลือกซื้อสินค้าจากร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายมีการรับประกัน
สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างครับ
แล้วก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
AppAccThai ก็มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับ
ฮะ
แน่นอนฮะวันนี้เนี่ยบอกเลยว่า เป็น rare item ที่เราไม่อยากให้ทุกท่านพลาดเลยนะสำหรับลำโพงตัวนี้
ภูมิใจนำเสนอเหลือเกินนะ
ใช่
สำหรับตัวนี้ก็แบรนด์นี้ไม่ต้อง พูดอะไรเยอะนะพี่ช้าง
ระดับ high-end ระดับโลกเลย
ครับผม
B&W พี่เตอร์
B&W นะตัวนี้เป็นตัว
ใช่ครับ
Zeppelin ล่าสุดเลยนะที่แบบว่าโลดแล่นอยู่ในวงการ
ครับ ใช่นะครับ ก็ ต้องบอกครับว่าสำหรับท่านที่ ใฝ่ฝันนะ อยากจะได้ลำโพงคุณภาพเสียงดีๆ ที่เป็นแบบชิ้นเดียว
ครับ ชิ้นเดียวแล้วก็แบบว่าดีไซน์ด้วยนะ
นะ ใช่นะครับ
ฮะ
ไม่ต้องมีหลายชิ้นชิ้นเดียวนี่แหละ แล้วก็ตอบสนอง ย่านเสียงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสูงกลางต่ำเนี่ย ได้ อย่างลงตัวแล้วก็กลมกล่อมมากๆเนี่ยหนีไม่พ้นอีกตัวเรื่องหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยก็คือตัว
ฮะ
b&W ตัวนี้แหละ โมเดลตัวนี้คือเรียกว่า Zeppelin นะครับ
Zeppelin นะครับ ตัวนี้ก็ ล่าสุดนะล่าสุดที่ issue ออกมานะก็คือปี 2022 นะ
ครับผมเป็นแบรนด์ดังจากประเทศอังกฤษเลยนะครับ
เพิ่งออกมาเลย ครับผม
ตัวนี้เนี่ยฟังก์ชันน่าสนใจ ก่อนจะพูดถึงฟังก์ชันกำลังขับเท่าไหร่พี่เตอร์ตัวนี้
ตัวนี้กำลังขับของเขานะอยู่ที่ 240 วัตต์ RMS นะฮะ
240 วัตต์เนี่ยได้ทุกห้องในบ้านเลยนะ หรือว่าร้านอาหารร้านกาแฟหรูๆหรือไม่ต้องหรูก็ได้อะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นห้องโถงห้องนั่งเล่นห้องรับแขกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพียงท่านสัมผัสกับสมาร์ทโฟนเชื่อมต่อกับลำโพงฟังได้สบายๆสะดวกสบายแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ท่านจะได้สัมผัสกับน้ำเสียงบุคลิกเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว b&W ตัวนี้ นะครับ
นะครับ บุคลิกเสียงเป็นยังไงก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นพีเตอร์เอาตัวนี้ก่อนเลย
บุคลิกเสียงแน่นอนความเป็น b&W นะครับการถ่ายทอดรายละเอียดเสียงที่เหมือนต้นฉบับ
ครับ
แล้วก็
นะครับ
อย่างเสียงร้องนักร้องแต่ละคนเขาจะมีเอกลักษณ์เสียงเขาเฉพาะตัว
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงเก่าๆนะ Eagle Hotel California อะไรเงี้ยเสียงดีดกีตาร์เสียง ทุกตัวอักษร
นะ
ถ้าฟังกับลำโพงตัวอื่นบอกเลยนะฮะ
ไม่ได้ยินนะ
เครื่องดนตรีบางชิ้นอาจจะไม่ได้ยินไม่ชัด
ตัวนี้
สามารถตอบโจทย์นั้นได้ว่าเฮ้ยมีเสียงนี้ขึ้นมาด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงนะพีเตอร์เพราะว่าผมเคยฟังครับคือลำโพงบางแบรนด์เนี่ยเราฟังเพลงเดียวกันแต่รายละเอียดเสียงต่างกันเลย
นะฮะ ครับผม ตัวนี้ฟังแล้วบอกเลยว้าวแน่นอน
ครบทุกชิ้นดนตรีนะครับนะฮะทีนี้กำลังขับ240
ครับผม
วัตต์เนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างครับในนั้น240 วัตต์
ตัว 240 วัตต์เนี้ยตัวนี้ลำโพงตัวนี้เขาออกแบบมาสไตล์คล้ายแบบ 2.1 นะเพราะว่าเขามีซับวูเฟอร์ขนาด
ครับ
6 นิ้ว 1 ตัว นะครับแล้วก็เสียงกลาง mid-range นะฮะขนาด 3 นิ้วครึ่ง
ครับ ครับ
2 ตัวนะ
ครับผม
บริเวณนี้นะ
ฮะ
แล้วก็ตัว tweeter ขนาด 1 นิ้ว 2 ตัวด้านข้าง
ครับ
ที่เขาดีไซน์ออกมาว่าให้ ไซส์ตรงนี้ความยาวประมาณ 65 เซนนะ
ครับ
ต้องการให้แยกมิติเสียงสโลได้ดีเทียบเท่ากับลำโพงแยกชิ้นเลย
นะ
นะฮะคือนี้คือความว้าวของเขา
แน่นอน ใช่นะครับก็ระดับโลกขนาดนี้นี่แน่นอน
นะ
การดีไซน์การวางระบบของ audio เนี่ยต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับผม
ตัวนี้รองรับนะฮะการเชื่อมต่อไร้สายผ่านบลูทูธ 5.0 ที่ระดับ aptX เลยนะพีเตอร์
ใช่ครับนอกจากนั้นยังไม่พอนะพี่ช้าง
นะครับ
ตัวนี้ยังตอบโจทย์รองรับการเชื่อมต่อการสตรีมมิ่งเพลงนะ
ครับ
ผ่านระบบ Wi-Fi ด้วย
โอ้โห
นะฮะ แล้วก็มีรองรับแอปที่ว่าเป็นสตรีมมิ่งดังๆมาครบเลย
มีคนถามผมว่าระหว่างบลูทูธกับ
นะ
Wi-Fi อะไรที่รองรับ bitrate หรือความเสถียรสัญญาณเนี่ยดีกว่ากัน
ตัวนี้ณปัจจุบันนี้นะฮะเพราะว่ารายที่แบบให้บริการสตรีมมิ่งนะแอปดังๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะผ่าน ระบบ Wi-Fi
อ่า
ดังนั้นคือซอสต้นทางที่มาที่ผ่านระบบ Wi-Fi ดีกว่าเสียงก็ต้องผ่าน Wi-Fi ก็ต้องดีกว่าของ Bluetooth
อ่านะครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้นะฮะก็รองรับการสตรีมมิ่งเพลงผ่านของ
อะไร
Deezer นะ
Deezer นะอืม
Qobuz ที่มาแรงเลยนะตัวนี้มาแรงเลย
อืม
Tidal
อืม
Spotify นะฮะหรือว่า Apple AirPlay 2 เลยนะตัวนี้ล่าสุดเลย
คือรายชื่อที่พีเตอร์พูดไปเมื่อกี้เนี่ยคือเป็นแหล่งรวมซอส เพลงที่มีคุณภาพ bitrate สูงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนฮะเมื่อต้นทางดีลำโพงสามารถถ่ายทอด
ครับผม
คุณภาพเสียง ได้ ตามประสิทธิภาพเพลงนั้นเนี่ย คนที่ได้รับฟังเพลงผมบอกเลยครับว่าท่านจะโอ้โหรู้สึกมีความสุขมากๆ
ใช่ครับแต่แน่นอนนะฮะที่บ้านท่านก็ต้องพร้อมด้วยนะพี่ช้าง
นะครับ อ่ะยังไง
ระบบเราเตอร์ Wi-Fi เน็ตต้องแรงสักหน่อย
ครับผม
นะฮะก็เพราะว่าเขาสตรีมมิ่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะฮะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็
นะฮะ ครับผม
Wi-Fi นะไม่สามารถเสียบสาย RJ45 เหมือนแต่ก่อนได้นะเพราะตัวนี้รุ่นล่าสุดแล้ว
ไม่มี RJ45 แล้ว
ไม่มีช่องเสียบสายแลนนะฮะ
เป็นช่องเสียบ
มีเสียบแค่ปลั๊กไฟแค่นั้นเอง นอกนั้น
ซอสที่จะเข้าไปเชื่อมต่อกับลำโพงตัวนี้เป็นระบบไร้สายเท่านั้น
ครับ
ผ่านบลูทูธแล้วก็
AirPlay
AirPlay หรือ Wi-Fi นั่นเอง
ครับผม
นะครับไม่มีAUX
นะ AUX in
in แบบ 3.5 ไม่มีแล้วเพราะนั้นเนี่ยสมัยนี้แล้วก็เชื่อมต่อผ่านอุปกรณ์ไร้สายอย่างเดียวแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้ว ครับผมนอกจากนั้นนะฮะเขายังเพิ่มความสะดวกสบายมาด้วยนะพี่ช้าง
นะครับ ยังไง
มีแอปสำหรับ control ตัวลำโพงตัวนี้ได้เลย
อ่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นปรับเสียงทุ้มแหลมหรือว่าปรับเกี่ยวกับตัว เพลงที่จะเล่น
ครับ
นะฮะก็ผ่านแอปได้เลย
อ่า
นะฮะก็นี่เลยหน้าตานะตัวนี้ อันนี้ผมเปิดเข้ามาในแอปแล้วนะ
ครับ
เอาเริ่มต้นใหม่แล้วกันนี่หน้าตาแอปอยู่ด้านบนนะฮะ
อ่า ครับอ่า
ก็ดาวน์โหลดมาได้ทั้ง iOS Android นะฮะ
ครับ
นี่เลย
อ่านี่ฮะ
นะครับเราก็เปิดแอปมาปุ๊บเราก็ add device ตัวนี้ Zeppelin ตัวนี้เข้าไปในแอปก่อนนะ
ครับ
ตัวนี้ผม add เข้ามาผมตั้งชื่อตัวลำโพงผมตั้งชื่อร้านเลยแอปไทย
ครับ
นะฮะตรงนี้นะก็สัมผัสเข้าไปนะครับ ก็จะเจอตัว Zeppelin ตัวนี้นะฮะนี่เลยนะครับก็นี่เข้ามานี่เลย
ในนี้ก็จะมีให้
ปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมแล้วก็
ควบคุม ปรับทุ้มแหลมปรับไฟ
ปรับไฟเป็นแบบ dimmer dim ไฟคือหรี่ไฟลงได้
ครับ
นะฮะนี่เลยครบครัน
ส่วนแอปที่จะเล่นนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านจะโหลดแอปอะไรมาหมายถึงแอปที่เป็นคลังเพลง
นะ คลังเพลงสตรีมมิ่งเพลงผ่านตัวนี้นะฮะ
ใช่ครับนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับ มาพูดถึงรายละเอียดตัวลำโพงบ้างว่าส่วนประกอบเขามีอะไรบ้างด้านหลังขอดูด้านหลังหน่อยได้ไหมพีเตอร์
นะครับด้านหน้าก็จะเห็นไฟเห็นนี้ฮะเห็น foot stand ตรงนี้
มีขาตั้งนะครับ นะครับ
นะครับปลั๊กผมหลุดไปแล้ว
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวค่อยเสียบใหม่นะครับ
นี่เลยด้านหลังนี่เห็นไหมก็จะมีช่องเสียบ
เสียบปลั๊กไฟนะครับ
ปลั๊กไฟแล้วก็ช่องสวิตช์แล้วก็ปุ่ม
ครับ
reset
นะ
ไม่มี Input 3.5 นะ
ครับ ครับผม
ไม่มี RJ45 นะ
ไม่มีแล้วตอนนี้เชื่อมต่อไร้สายอย่างเดียวนะครับ
ลำโพงก็ หนัก 6.5 กิโลนะหนักพอสมควร
6.5 กิโลนะครับ
ปุ่มด้านบนก็มี power นะ ตัวนี้ power นะครับตัวนี้เป็นปุ่ม multi function
ครับ
ก็เกี่ยวกับเลือก input นะครับตัวนี้เลยนะครับก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะฮะ
ครับ
input ถ้าเป็น Bluetooth จะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ตัวนี้ ลดเสียงตัวนี้เล่นกับหยุดแล้วก็เพิ่มเสียง
ครับผม
นะครับ
มีแค่นี้เอง
แค่นี้เอง
นะครับแต่ว่าบอกเลยครับภายในนี่แฝงไปด้วยคุณภาพนะครับของ เสียงที่ท่านจะ หลงไหลแน่นอนนะครับ
บอกไซส์ขนาดนิดหนึ่งนะ
ครับผม
ตัวนี้น้ำหนัก 6.5 กิโลกรัมนะครับก็ตัวนี้ความยาว
ครับ
65 เซน
ครับ
นะครับความสูงนะครับก็สูงที่ 21 เซน แล้วก็ความหนาความกว้างตัวนี้ฮะอยู่ที่ 19.4 เซน
19.4 เซนนะครับ
นะครับนี่เลย
นะฮะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนิดนึงนะครับ
ขออนุญาต เพราะว่าเขาใช้เวลาบูตเครื่องค่อนข้างจะนานนิดนึงนะ สักครู่นะผมก็เปิดนะครับ
ตัวนี้เนี่ยมีอยู่2สีนะพีเตอร์ใช่ไหมมีส
ครับผมเป็นสีเทา
ี
แล้วก็สีดำ
เทาครับผมนะฮะ
นะฮะก็ไม่ถึงสีขาวด้วยเป็นออกสีเทานะ
นอกจาก คุณภาพเสียงที่บอกเลยว่าสุดยอดแล้วเนี่ย ยังเป็นเหมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งในบ้านได้เลยนะ
ครับผม
เวลาตั้งนะโอ้โหสวยงามมากนะครับนะฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ กำลังขับ240วัตต์ที่ผมไม่ได้พูดไปเนี่ยโอ้โหไม่ว่าท่านจะเปิดตรงไหนของบ้านอ่ะหรือแม้กระทั่งออฟฟิศสำนักงานนะ ห้องโถงเนี่ยโอ้โหตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่เลย นะฮะ
เพราะว่าเขาสามารถตอบสนองความถี่ต่ำได้นะพี่ฮังถึง
ครับ
35 เฮิร์ตซ์เลยนะระดับซับวูเฟอร์เลยแล้วก็ความถี่สูงอยู่ที่ 24 กิโลเฮิรตซ์
ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปรูปหนึ่งที่ปีเตอร์พูดรายละเอียดของตัวนั่นไปของตัวลำโพงนี่นะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะปุ๊บนี่นะฮะ นี่จะเป็นรายละเอียดของตัวลำโพงที่เห็นนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูทีเนี่ย นะครับเพราะว่า คุณผู้ชมจะได้เห็นว่า เนี่ยนะฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะ นี่จะเป็นตัวตรงกลางก็จะเป็นตัวซับนะครับเห็นไหมฮะ นี่เป็นตัวรายละเอียดของลำโพงที่อยู่ข้างในนะครับ
อ่ะ บูตเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่ช้างเรามาลองฟังสักเพลงไหมฮะ
มาลองฟังกันดูนะครับสำหรับตัว
ครับผม
Zeppelin ตัวนี้นะฮะ
ครับ
Yeah. Mm. Wake up this morning, rain is falling. Don't know why you didn't say goodbye. Your phone keeps ringing, but it's not even calling you. You wonder if he's satisfied. Got a feeling he won't come around again. Oh no, and I don't know why. Oh no, well, you don't know me, but it really don't matter. 'Cause even though I know it, I'm feeling better. I try to tell you, I try to tell you now. But if you hear rain falling on your window, let it come down and wash away your sorrow. 'Cause I'm not the one, no, I'm not the one to say I told you so. Mm.
เพลินฮะบอกเลย ต้องมีติดบ้านไว้สักตัวพี่ช้างอย่างนี้โอ้โห
สำหรับท่านที่ อยากจะ สัมผัสคุณภาพเสียงแล้วก็ เพลิดเพลินนะครับกับอรรถรสเสียง
เหมือนว่าการเสพดนตรีเสพสุนทรียภาพ
ดนตรีนะ ใช่ ด้วยลำโพงชิ้นเดียวแบบนี้
ฮะ ครับผม
ห้ามพลาดครับพีเตอร์
ครับ
บอกเลยว่า มันจะรู้สึกแบบมันผ่อนคลายมันฟังแล้วมันมีความสุขนะครับ
แล้วก็ดีไซน์มาว่าสวยเสียงดี
ใช่ครับนะฮะ
ถ้าไม่ดูมาดูตัวจริงก็ดูว่า งานประกอบงาน SB นะ
ฮะ
ว่ากริบเลย
ใช่
สวยงามมากฮะ
ครับผม บวกกับแน่นอนฮะความเป็น b&w เนี่ย มัน เรื่องคุณภาพเสียงจริงๆแล้วก็ไม่ต้องพูดกันมากสำหรับท่านที่อยู่ในแวดวงนะรู้อยู่แล้วครับว่า B&W เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
เรื่องคุณภาพเสียงจะต้องยกให้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ลำโพงชิ้นเดียวก็ได้รับความนิยมนะเพราะว่าอะไรหนึ่ง
ครับ
เคลื่อนย้ายก็ง่าย
แล้วก็สายไม่เกะกะด้วยวางชิ้นเดียวจบเลย
นะ ใช่เชื่ อมต่อก็ง่ายนะครับแล้วก็รองรับ
ครับ
แอปนะหมายถึงตัวแอปเพลงเนี่ย
ครับผม
สถานีเพลงที่ มีคลังเพลงที่มีคุณภาพมีหลายหลายค่ายเลยนะครับแล้ว
ใช่อยู่ที่ท่านใดถนัดใช้
สมัยก่อนเนี่ย
นะ
ต้องมีแผ่นซีดีต้องมีเครื่องเล่น
ใช่
สมัยนี้เนี่ยไม่ต้องแล้ว
สมาร์ทโฟนเครื่องเดียว control ได้หมดเลย
สมาร์ทโฟนเครื่องเดียวนะครับแล้วก็แหล่งเพลงเนี่ยก็มีให้ท่านเลือกทั้งแบบไม่เสียตังค์
อ่า
แน่นอนแบบเสียตังค์ก็จะได้คุณภาพดีๆเหมือนกับแผ่นซีดี1แผ่นแต่ว่ามันบรรจุอยู่ในแอปแล้วท่านไม่ต้องไปซื้อทีละแผ่น
ใช่ครับ ครับผม ครับ
อยากฟังอะไรฟังใครเลือกได้เลย
ครับผม
ถ่ายทอดผ่าน ลำโพงคุณภาพดีๆ
ฮะ มาฟังราคาสักหน่อยไหมพี่ช้าง
เท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 35,550 บาท
ถือว่าราคาที่บอกเลยไม่แพงนะ
ครับผม
สำหรับ b&w นะครับ
ครับ
นะฮะก็ ท่านที่อยากจะได้ลำโพงดีๆสักตัวนะ
แนะนำเลย
แนะนำตัวนี้เลยนะครับจริงๆจะต่อ Bluetooth ก็ได้นะแต่ถ้าจะให้ดีก็ เชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านเลยนะครับ
Wi-Fi อ่ะแล้วก็สมัครรายเดือนของ
ของ
แอปพลิเคชันสักแอปแล้วกันที่ท่านชอบนะ
ใช่
Spotify Tidal แล้วแต่นะ
ใช่นะฮะ
ฮะ
บอกเลยว่าโอ้โห สุดๆเลยฮะตัวนี้ฟังไปจิบไวน์ไปเอ้ยไม่ใช่
<laughs> ได้หมดได้หมดฮะ
ได้หมดนะแล้วแต่สไตล์ของท่านเลยนะครับ
ครับผม ครับผม
นะฮะเหมาะมากๆเลยนะสำหรับ การเสพเพลงเพื่อสุนทรียภาพเลยนะครับ
ครับ
นะฮะก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 35,550
ครับผมรับประกัน
รับประกัน 2 ปี
2 ปีนะศูนย์ในประเทศไทยนะศูนย์ไทยนะเราเป็นตัวแทนจำหน่าย
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
ก็
ก็นำเข้าโดยของ Sound Vision นะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ครับ
นะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับนี่ก็
ใช่
ให้เครดิตนะตัว demo จาก
ใช่
Sound Vision มา
ใช่มีให้เลือก2สีนะ
ครับผม ครับผม
ต้องบอกว่าสีควันบุหรี่แล้วกัน
สีออกใช่ควันบุหรี่
กับสีดำ
สีดำตัวนี้เลย
ใช่
ครับผม
นะครับก็สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วที่ AppAccThai
ครับ
ว่างๆนะอยากจะลองฟังตัวจริงก็แวะมาที่ช็อปเราก็ได้
ครับผม
นะครับหรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะก็สามารถสั่งซื้อได้นะ
ครับผม
ส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ
ช็อปเราอยู่ที่เดิมแต่ไม่ที่เดิมอยู่หลักสี่บางเขนแต่ขยับมาอีก2คูหานะ
นะ ใช่
สำหรับท่านใดที่มาแล้ว อาจจะตกใจหายไปไหนก็เชงหน้ามองนิดนึงซ้ายขวาอยู่ใกล้ๆกัน
ละแวกนี้แหละนะครับ
นะครับ ครับผม
นะโทรมาก่อนก็ได้นะครับ
อ่า
นะฮะแล้วก็ท่านที่มีเวลาว่างอยาก จะมาลองฟังตัว Zeppelin ตัวจริงก็แวะมาได้
ครับ
นะครับส่วนท่านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ ไม่มีโอกาสอยากได้ลำโพงคุณภาพดีๆนะครับก็เราแนะนำตัวนี้เลยนะเป็นเอาไว้ติดบ้านท่านเลยนะครับ
ครับผม ครับแนะนำเลย
ใช่นะไม่ผิดหวังแน่นอนผมบอกเลยนะครับนะ
ครับผมชื่อชั้นก็บอกอยู่แล้ว
ครับผม
What Hi-Fi 5 ดาวทุกช็อตบอกเลยฮะยี่ห้อนี้
ใช่
บอกเลย
นะครับ
ฮะ
อ่ะวันนี้ผมกับพีเตอร์ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่ติดตามรีวิวของเรา
ครับผม
นะฮะมีอะไรผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วย
ครับ
วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Yeah. Mm.